ขอโทษนะคะ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะ เราสองคนนะคะมาจากกลุ่ม Cute Kawaii ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปสำรวจปัญหาในมหาวิทยาลัยก็คือการสูบบุหรี่ไม่ถูกที่กันค่ะ
ครับแล้วเราจะไปสอบถามเอ่อความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ เกี่ยวกับเอ่อการสูบบุหรี่ผิดที่ในมหาลัยครับผมตามผมมาเลยครับ
Lift off.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าช่วยแนะนำตัวกันได้ไหมครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไร
ครับผม
ชื่อป๊อปค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ ขวัญค่ะ
อยู่คณะอะไรกันนะครับ
คณะบัญชี
บัญชีบัญชี
ปีปีที่เท่าไหร่
ปีสอง
ปีสอง
ปีสองครับเอ่ออยากจะถามว่าสูบบุหรี่กันหรือเปล่า
ไม่สูง
ไม่สูบ
ครับแล้วเอ่อทราบจุดที่ทางมหาลัยอนุญาตให้สูบบุหรี่ในมหาลัยหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
เออ
บางที่นะ
เออ
บางที่นะ
เออ
บางที่นะ ตึกตึกเจ็ดไงห้องน้ำข้างตึกเจ็ด
เออ
เอ่อมีอะไรมีอะไรบอกบอกจุดนั้นด้วย
ตรงนั้นอ่ะ เห็นป้ายนะ
ป้ายพื้นที่สูบบุหรี่
เออ
ป้ายเล็กไหมครับ
เล็กอยู่นะ
เล็กเล็กใช่
ครับ
เล็กกระต้อย
เล็ก
เอ่อใช่ไหมป้ายป้ายเล็กใช่ไหมโอเคแล้วเอ่อรู้สึกยังไงกับคนที่สูบบุหรี่ผิดที่ครับแบบ
เดียว
โอ้โห รู้สึกไม่ดี
เออ
โคตรแอนตี้เลย
มันมันเหม็นอะ
อ่างั้น แล้วก็ขอสองคำให้กับคนที่สูบบุหรี่ผิดที่ครับ
<laughs> ขอสองคำเหรอ
ครับผม
เหม็นจัง
โอเค
ไกลๆ ชัวร์มาก
ครับ ครับ สวัสดีครับเอ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับอาร์มครับ
อยู่คณะอะไรเอ่ย
คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจครับ
ครับ ปี
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งโอเคครับเอ่อเป็นคนสูบบุหรี่หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
แล้วทราบไหมว่าเอ่อสถานที่ตรงไหนที่เป็นจุดของมหาลัยที่มหาลัยอนุญาตให้สูบบุหรี่ได้ครับ
ไม่ทราบครับ
อ๋อครับครับ แล้วคิดยังไงกับคนที่สูบบุหรี่ผิดที่ เออ
เออครับผมว่าน่าจะสูบให้ถูกที่ครับเพราะว่าถ้าสูบผิดที่อ่ะแบบอย่างคนที่ไม่สูบบุหรี่อ่ะเขาอาจจะหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือเหม็นนะครับ
อืม
น่าจะสูบให้ถูกที่มากกว่าครับ
อ่ารบกวนคนอื่น
ครับอาจจะรบกวน
อ่าครับ แล้วเอ่อขอสองคำสำหรับคนที่เอ่อไม่ สูบบุหรี่ไม่ถูกที่ อ่าครับสองคำทางก็มองกล้อง
เลิกเถอะ เลิกเลิกเลิกเถอะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ค่ะชื่อเพนค่ะ
อยู่คณะอะไร
นิเทศศาสตร์ค่ะเรียนภาคฟิล์มค่ะ
ปีไหนครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนะครับ อ่า เป็นคนสูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
แล้วพอจะทราบเอ่อสถานที่ที่ทางมหาลัยจัดเตรียมไว้ให้สูบบุหรี่ได้ไหมครับ
ค่ะก็เขาจะมีเขาจะมีให้นะคะว่าโซนไหนสูบได้ไม่ได้ค่ะ
อืมเป็นป้ายติดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วป้ายนี่พอแบบเดินไปแล้วสังเกตเห็นเลยหรือเปล่า
เห็นเนี่ยค่ะเขาจะติดไว้ชัดเจนเลย
เห็นใช่ไหมอ๋อครับ รู้สึกรู้สึกยังไงกับเอ่อคนที่สูบบุหรี่ผิดที่อะครับ
ค่ะก็คือจริงๆคนมันก็ต้องรู้ใช่ไหมคะกติกาที่เขามีให้อะค่ะว่าตรงไหนสูบได้สูบไม่ได้เขาจะแยกให้แต่ว่าคนที่สูบไม่เอ่อยังไงอะไม่รู้จักที่เนี่ยก็ก็คือ
ที่
แย่อะค่ะ
ครับรบกวนคนอื่นใช่ไหม
รบกวนคนอื่นด้วย
อ่าครับผม แล้วเอ่อขอสองคำให้กับคนที่สูบบุหรี่ผิดที่อ่าครับมองกล้องเลย
ค่ะ แย่มาก
โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปในไปที่ตึกนิเทศกันนะครับ คือสถานที่ที่เราจะลงเอ่อรณรงค์กันเรื่องการสูบบุหรี่ให้ถูกที่ครับผม
It's true what you heard. I am a freak, I'm disturbed. So come and give me your words. Oh, oh yeah. We moving faster than slow. If you don't know where to go, I finish off on my own. Oh, oh yeah. I don't need to know where you've been. All I need to know is you and no need for talking. Hey boy, so don't even tell me your name. All I need to know is who plays, and let's get rocking.
อีฟอีฟรู้จักมาสคอตปะ
ไม่ค่ะ
อยากรู้ป่ะว่ากลุ่มเรามีมาสคอตเป็นยังไง
มัน อยากรู้
ก็ต้องทำไงทำไง
ต้องติดตามต่อไปนะ
ติดตาม
ตาม
ติดตาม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 
สรุปผลการดำเนินงานหลังจากที่ได้ไปรณรงค์ของกลุ่ม Cute Kawaii และความคิดเห็นจากนักศึกษามหาวิทยาลัยมกรุงเทพนั้นจะเป็นอย่างไร พวกเขานั้นจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะค่ะ ชื่อแววค่ะ
อาจจะถามว่าจากที่กลุ่มเราเนี่ยทำรณรงค์เรื่องบุหรี่ไปแล้วแววเห็นว่าในมหาลัยเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อา ก็ ก็คือ แต่ว่า ก็คือว่าเห็นว่ามันมีน้อยลงนะคะ เพราะว่าเรื่องการรณรงค์เรื่องบุหรี่ ก็รู้สึกว่ามีคนก็ทำเยอะเหมือนกัน ก็รู้สึกว่า เออ เรารณรงค์ไปก็ได้ผลนะ ถามว่ามีคนยังสูบอยู่ไหม ก็มี แต่ว่า เออ รู้สึกว่ามันลดลงนะคะ แต่เราก็ บ บอกความ ตามความจริงอะเนาะว่ามันก็ยังมีอยู่
ใช่
แต่ว่ามันก็ดีขึ้นน่ะค่ะ มันก็ ก็รู้สึกว่าเดินไปก็ไม่ค่อยได้กลิ่นบุหรี่แล้วนะ จากตอนแรก ๆ อะค่ะ
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะแวว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนครับ
ค่ะ จะถามว่าจากที่กลุ่มเราเนี่ยทำการรณรงค์เรื่องบุหรี่ไปแล้ว เนรู้สึกว่ามันลดลงยังไงบ้าง
จากเท่าที่เห็นนะฮะก็จากสถานทุกสถานที่เลยแบบว่าลดน้อยลงครับ
แล้วก็ได้กลิ่นบุหรี่น้อยลงไหม
ลดน้อยลงครับ
เนรู้สึกว่าอยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปไหมคะ
อยากให้มีนะครับเพราะว่ามันจะได้ดีต่อแบบว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราด้วยเนาะแล้วก็ การศึกษาเองด้วยก็ได้แบบว่าลดการสูบบุหรี่น้อยลงนะครับ
โอเค ขอบคุณเนมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโย
ค่ะ จะถามว่ากลุ่มเราเนี่ยรณรงค์เรื่องบุหรี่ไปแบบว่าให้สูบในที่ที่มหาลัยจัดไว้ให้ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในมหาลัยบ้างไหมคะ
ก็เห็นก็ไม่ลดเอ้ยไม่ค่อยได้กลิ่นบุหรี่
รู้สึกว่าเวลาเดินไปก็มีคนสูบน้อยลงหรือเปล่า
ใช่ครับไม่แทบไม่ค่อยเห็น
รู้สึกว่าการรณรงค์อย่างนี้มันดีไหมคะ
ก็ก็ดีนะครับมันแบบทำให้คนที่เขาแพ้กลิ่นบุหรี่อย่างเงี้ยเขาก็ กินไปดีขึ้น
โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแต้มครับยูฮะ คณะนิเทศศาสตร์ปีหนึ่งครับ
จะถามว่าจากที่กลุ่มเราเนี่ยทำการรณรงค์เรื่องบุหรี่ไปแล้วแต้มเห็นว่าในมหาลัยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมากเลย จากที่สูบตามอาคารเนี่ยก็เห็นพวกรุ่นพี่หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ไปสูบในที่ที่เขาให้สูบกันแล้วก็เป็นการรณรงค์ที่ได้ผลที่ดีนะครับ
แล้วแต้มแต้มว่าควรมีโครงการอย่างนี้ต่อไปไหมคะ
อยากให้มีเรื่อยๆนะครับเพราะเอ่ออยากจะให้เตือนสติก็รณรงค์เรื่อยๆเพื่อให้เขาเนี่ยยังตระหนักถึงในในเรื่องที่ควรจะทำอยู่ไปต่อไปครับ
จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วยโอเค
อ่าใช่ครับ
ขอบคุณแต้มมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือผลสำรวจส่วนหนึ่งจากนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ หลังจากที่กลุ่ม Cute Kawaii ได้ทำการรณรงค์ในหัวข้อโครงงานเรื่องควันพิษของคุณอันตรายทำร้ายคนรอบข้าง ขอขอบคุณนักศึกษามหาวิทยาลัยมอกรุงเทพที่ได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา รวมถึงขอขอบคุณเพื่อนๆและอาจารย์ที่เคารพรักทุกคนที่ขอให้พวกเราได้คำปรึกษา พวกเรากลุ่ม Cute Kawaii สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน พี่น้องชาวไทย
I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman. I'm a, I'm a, I'm a motherfucker gentleman.